สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับรายการ Pinocchio Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำการ draft ตัวที่ได้เปรียบตัวที่ติด meta นะครับ แล้วก็วิธีการเล่นที่ทำให้เล่นง่ายขึ้น เพราะเดี๋ยวนี้ป้อมกลางกับป้อม Dark Slayer มันอึดขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ห้า นาทีแรกครับ เราจะมาดูวิธีการเล่นเลน Dark Slayer ใน ห้า นาทีแรกกันนะครับ ว่าจะทำไงให้ตัวเองมีประโยชน์มากที่สุด patch นี้เราจะไม่เน้นการยืนอยู่กับป้อมนะครับผม จะเน้นการเดิน split push ในการทำเกมเพื่อให้เป็นประโยชน์มากที่สุด เกมนี้เราโชคดีที่ได้ลิกเตอร์นะ ลิกเตอร์เป็น offlane ที่ติด meta เพราะว่ามันเก่งในน้ำครับ เวลามันเดินในน้ำมันเดินได้ไวมาก และทำเกมได้ไวมาก ทำให้เราคุมกลางได้ก่อน เมื่อเราคุมกลางได้เราจะเห็น map พื้นที่ control ของ ฝั่งตรงข้าม
There are no bad situations.
และเราจะสามารถรู้ว่าเรา จะต้องทำอะไรต่อและฝ่ายตรงข้ามอยู่ตรงไหนนะครับ
There are only bad soldiers.
Slayer has not respawned.
เปิดมาเกมแรกลิกเตอร์ไม่ต้องคิดอะไรเลยครับ รองัดอย่างเดียวครับ ถ้าไม่มีตัวมาเราก็แค่เดินกลับเลน เพราะเราสามารถเดินกลับเลนได้ไวกว่า อย่างจังหวะนี้ครับ เป็น first blood
Not like you haven't been warned.
first blood แรกของเกมครับผม ในทางกลับกันถ้าเราเจอลิกเตอร์เราก็พยายามอย่าไปยุ่งใน wave แรกนะครับ เพราะว่าพุ่มอ่ะถ้าเกิดไม่ให้ support เปิดให้มันก็จะอันตรายครับผม ไม่ว่าจะเป็น carry หรือว่า fighter ต่างๆ ในการเข้า wave แรกของลิกเตอร์ มันมี damage ที่จัดจ้านมากครับในเลเวลแรก
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
มันสามารถงัดได้สองทีครับ ก็มี skill สองที่สามารถเป็นอมตะได้ ลิกเตอร์ก็เดินขึ้นเดินลงอย่างเงี้ยจนถึงครบห้านาทีครับ มันจะมีประโยชน์มากที่สุด เพราะว่าเพื่อนจะได้ไป gank ล่าง เพราะแปะเพราะ patch นี้ป้อมยอด ฮิตคือป้อม carry ครับเพราะมัน
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
มี defense ในการกันป้อมเท่าเดิมครับ ดังนั้นจะมาป้อมกลางหรือป้อมเลน Dark Slayer มันไม่มีค่าครับ ถึงฆ่าได้มันก็ไม่สามารถทำลายป้อมได้ เราก็เก็บ creep ไปเรื่อยๆ รอรวย ให้ล่างเขาทำกันเอง
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
จังหวะนี้เรามาคุมกลางได้ก่อน เรารู้ว่ามันไม่มีพุ่มซ้าย
How ironic.
เราก็รอดักพุ่มขวาเลยครับผม รอดักทางกลับ เพื่อให้เขาเดินอ้อม
This is what I live for.
จังหวะทุกจังหวะต้องดู map control นะครับ เผื่อป่าดัก แต่ตอนนี้ป่าอยู่ล่างทำให้เราเล่นได้สบายมากเลยครับ
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
ยีน่าหายไปไหน เออไปคีบเกินไปคีบเกิน
Now!
ยีน่าไปเอาบูนะครับ
Walking right into it. Swing through! Down they go!
จริงๆเราสู้เขาได้นะครับ แต่เราไม่เสียเวลาดีกว่า ตัวเรามีประโยชน์ มากกว่าที่จะมายืนเทรดกับยีน่า
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
แนะนำอย่าพยายามทิ้ง creep นะครับ เพราะ creep ทุกตัวมีค่าครับ เป็นเงินหมดครับผม wave หนึ่งได้ประมาณ สองร้อย สองร้อยโกครับโดยเฉพาะ wave กลาง
An enemy has been defeated.
มันจะถูกปรับใหม่ให้เงินเยอะมากที่สุด เยอะมากกว่าเลน carry แล้วก็เลน Dark Slayer ครับ
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it. How ironic.
เขาลงไปลึกเล่นล่างแล้ว แล้วเราต้องรอดัก
An enemy has been defeated.
อย่างช็อตนี้ที่ผมไม่ลงไป gank ล่างนะครับ เพราะเพื่อนบอกว่าไหวครับผม เราก็เดินมาทำบนต่อ เพราะเราลงไปเราก็เสียเวลา เพราะเพื่อนอยู่ยืนได้อยู่แล้ว
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ยีน่า
An ally has been defeated.
ก็จะเงินตามแล้วนะครับเพราะว่าเขาไม่มารับ creep
An enemy has been defeated.
ทำให้ creep เข้าเข้าป้อมแล้วก็ป้อมตี creep
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
ทำให้เสียเงินใน วี พี อย่างตอนนี้แรดไม่ขึ้นมากลางเลยครับ ไปแช่เลน
This is what I live for.
Attack the enemy, Yena.
Taste steel! Those who walk the edge of the darkness want to destroy it. How ironic.
Keep an eye on the enemy Might Golem.
Now!
เข้ามาถึงจะนาทีที่ห้าแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นป้อมกลางและป้อม Dark Slayer จะมี defense เท่าเดิมครับดังนั้นเราจึงเดินมาดัก
There are no bad situations.
เพราะว่ายังไงเขาต้องกลับมาการเลนอยู่แล้วครับ
There are only bad soldiers.
เพราะไม่งั้นป้อมแตก
Retreat!
An ally has been defeated.
Retreat!
ช่วงนี้เงินนำนะครับ จะทำอะไรก็ง่าย มันมีของที่มากกว่าเขา ความอึดเราก็เยอะกว่าเขาแล้วตอนนี้
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
Advance on the enemy. Yina.
ครับเรามาดูช็อตต่อมา
Pursue the enemy. Yina.
คุณพวกเพื่อนๆจะได้รู้ว่าทำไมผมถึงให้ความสำคัญในการเปิดแมปที่เลนกลางนะครับ เพราะเราสามารถเห็น
You have defeated an enemy.
ว่าศัตรูนั้นทำอะไร แล้วศัตรูก็จะระแวงไม่กล้าเล่น ถ้ากล้าเล่นก็อาจจะเสี่ยงถึงกับชีวิตแบบเมื่อกี้ครับ
Retreat!
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
Keep an eye on Baldum.
An enemy has been defeated.
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it. How ironic. Taste steel!
อย่างตอนนี้เราเห็น map control นะครับ ว่ามีอยู่สองตัว ที่จะกำลังจะ
There are no bad situations.
เข้าเลนเราก็ คือยีน่ากับ
There are only bad soldiers.
คิวเลน ดังนั้นเราต้องเล่นระวัง เทคนิคการเจอยีน่าอย่างหนึ่งครับเราต้องออกรองเท้ากันซีซีครับ
Gotcha.
ไม่งั้นเราจะโดน combo ของยีน่าเต็มๆเลยครับ
Down they go.
แต่ถ้าเราออกรองเท้ากันซีซีเราก็จะสามารถหลุดจากสตันของยีน่าได้
An enemy has been defeated.
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
Attack!
Taste steel! Walking right into it. I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
จังหวะอย่างนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ป้อม ล่างมันแตกแล้วเราจะเลือกสลับกับเพื่อนเพื่อ
An enemy has been defeated.
Attack!
ที่จะเล่นง่าย
Abyssal Dragon!
หรือว่าเราจะให้ carry อยู่ด้านล่างก็ได้ครับ เพราะด้านล่างมันเป็นเลนมังกรอยู่แล้ว
Kratos has been defeated.
เราจะสามารถเก็บมังกรได้เรื่อยๆ แต่
Attack the enemy tower!
ใน patch นี้ meta นี้เขาให้เงินค่ามังกรไม่คุ้มค่ากับการที่จะไป
Down they go.
fight กันตรงหน้ามังกร เราจึงเลือกลงมาข้างล่างครับ
This is what I live for.
Advance on the enemy. Pursue the enemy. Yina!
เราต้องสื่อสารกับเพื่อนดีๆครับผม
Yina! I need backup.
กดยอมแพ้ไปเลย <laughs>
Victory!
ง่ายเกิน ใครชอบคลิปนี้คิดว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ